ถ้าคุณชอบซีรีส์ตับพัง นี่คือเรื่องที่คุณห้ามพลาด Fox Spirit Matchmaker Love in Pavilion สองพันยี่สิบห้า สื่อรักปีศาจจิ้งจอก ภาคเรือนรักป่าไผ่ เป็นซีรีส์จีนย้อนยุคโรแมนติกดราม่าแฟนตาซี ที่บอกเล่าเรื่องราวของตงฟางหวยจู หญิงสาวทายาทอัคคีเทพตระกูลตงฟาง เพื่อปกป้องครอบครัวของเธอตระกูลของเธอหลบซ่อนอยู่ในป่าเขาลึก เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พบกับหวังเฉียนหงเย่ ประมุขน้อยสำนักหวังเฉียนที่มาในคราบคุณชายกระบี่แห่งสังกัดหน้ากาก ทั้งสองได้ร่วมกันต่อสู้กับปีศาจ แล้วหลังจากนั้นชะตากรรมของทั้งสองก็ได้พัวพันผูกพันกัน โดยที่ไม่อาจแยกจากกันได้ ทั้งสองได้ร่วมกันต่อสู้ร่วมกันปกปักรักษาโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง จากความผูกพันนำก่อเกิดเป็นความรักขึ้น จากรุ่นสู่รุ่น เรื่องราวของพวกเขาจะดำเนินการต่อไปอย่างไง ไปติดตามกันในซีรีส์เองนะจ๊ะ มาดูในส่วนของนักแสดงกันบ้างนะครับ พระเอกของเราจางอวิ๋นหลง รับบทเป็นหวังเฉียนหงเย่ ประมุขน้อยสำนักหวังเฉียน ผู้ที่ปกครองเป็นผู้นำของตระกูลใหญ่ มีทั้งอำนาจและทุกคนเนี่ยต่างให้ความเคารพในตัวเขา และอีกหนึ่งสถานะที่เขาเป็นก็คือคุณชายกระบี่ในตำนาน ที่มักสวมหน้ากากปกปิดใบหน้าอยู่ในกลุ่มสังกัดกลุ่มหน้ากาก บิดาของเขาเนี่ยหายตัวไปหลายปีทำให้เขาเนี่ยต้องรับภาระอันหนักอึ้ง หลิวซือซือ รับบทเป็นตงฟางหวยจู คุณหนูใหญ่ตระกูลตงฟางแห่งสำนักอัคคีเทพ หญิงสาวที่สืบเชื้อสายวิญญาณจิ้งจอกทายาทอัคคีเทพตงฟาง ตระกูลของเธอซ่อนตัวอยู่ในเขาลึก ละทิ้งชื่อเสียงเงินทองมานานแล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับโลกภายนอกมากนัก โดยแต่ละวันของเธอคือการเก็บสมุนไพรกับน้องสาว อูเซียนอี รับบทเป็นหวังชวนจุ้ย เป็นหญิงสาวที่มีความกล้าหาญ มั่นใจในตัวเองสูง มีความสามารถเฉียบคม และมีพลังความน่าเกรงขามที่ทำให้ผู้คนหลงไหล เป็นวิชาสะกดจิต จ๋ายเซียวเหวิน รับบทเป็นหยางอี้ถาน เป็นตัวละครที่มีบุคลิกหลากอารมณ์และลุ่มลึก จอมยุทธที่เฉียบคม ปรับตัวได้รวดเร็ว และก็พร้อมต่อสู้ เขาเป็นคนที่ดูเหมือนเงียบง่าย แต่จริงๆแล้วกลับเป็นคนที่มีความพยายาม และก็ยังมีนักแสดงชั้นนำอีกมากมายอาทิเช่น แองเจล่าเบบี้ เป็นต้น มาดูในส่วนของการดำเนินเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับ เป็นเรื่องราวของตงฟางหวยจูนางเอกของเรื่อง ที่ได้เดินทางไปยังหอเก็บดาราของพญาปีศาจไปมู่เพื่อกำจัดเขา พญาปีศาจไปมู่ฆ่าคนของตระกูลหนานกงเพื่อล้างแค้นที่ตระกูลหนานกงที่เป็นเผ่ามนุษย์เคยสังหารหมู่เผ่าปีศาจของคนรักของเขา นางเอกได้เจอกับคุณชายกระบี่ในตำนานสังกัดกลุ่มหน้ากาก เขาสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าและได้ตกลงกับพญาปีศาจไปมู่ว่า ถ้าเกิดพญาปีศาจไปมู่เนี่ยยอมมอบมุกวิญญาณของตนให้เขา เขาจะนำความยุติธรรมมาให้เผ่าคนรักของพญาปีศาจ ความจริงแล้วคุณชายกระบี่ในตำนานคือหวังเฉียนหงเย่พระเอกของเรื่องนั่นเอง ที่เป็นประมุขของภาคีหนึ่งปาน เขาพยายามยุติความขัดแย้งของมนุษย์และปีศาจ และจะทำให้ตระกูลหนานกงต้องชดใช้สิ่งที่เคยทำที่เคยสังหารหมู่เผ่าคนรักของพญาปีศาจ พญาปีศาจจึงยอมมอบมุกพลังให้แก่เขา นางเอกที่เห็นว่าคุณชายกระบี่เป็นมนุษย์ที่เที่ยงธรรม จึงได้นัดเขาออกมาพบกันในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ณ ศาลาไม้ไผ่ริมแม่น้ำห้วย เพื่อร่วมมือกันรักษาความสงบสุขระหว่างปีศาจกับมนุษย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปดูต่อกันเองนะจ๊ะ มาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวที่หลังจากดูซีรีส์เรื่องนี้จบกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าชอบตั้งแต่เปิด อี พี หนึ่งเลย ซี จี เนี่ยสวยสดงดงามชวนดูมากๆ พระนางเนี่ยเก่งกันเลยทั้งคู่ นักแสดงนี่บอกเลยว่าหน้าตาดีทุกคน โดยเฉพาะแก๊งหน้ากาก ส่วนเพลงประกอบละครก็เพราะมากๆ พอละ ไปดูกันเอาเองละกัน มีทั้งหมด สามสิบหก ตอนรับชมได้ทาง iQIYI เรื่องหน้าจะเล่าให้ฟังก่อนไปดูจะเป็นเรื่องอะไรอีก ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ